สายแลนในยุคปัจจุบันนะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายยี่ห้อด้วยกันเลยนะคะ มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปจนถึงหลักพันเลยค่ะ ตัวสายแลนเนี่ยจะมีแถบสีบอกด้วย เพราะว่าแต่ละสีของสายแลนเขาเอาไว้ใช้งานเขาเอาไว้ทำอะไรบ้างนะคะ ไปชมคลิปสายแลนพร้อมกับน้องฝนได้เลยนะคะ ลักษณะของสายแลนหรือ UTP นะคะ มีลักษณะเป็นสายทองแดงค่ะนำมาตีเกลียวแล้วก็หุ้มด้วยฉนวนนะคะ โดยเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ อย่างเช่น Media Converter นะคะ สวิตช์แล้วก็ Hub ค่ะ สายแลนนะคะมี 3 ประเภทด้วยกันเลยค่ะ เรามาดูประเภทแรกนะคะ ประเภทแรกจะจำแนกตามการใช้งานค่ะ สายแลนนะคะถูกใช้ในอาคารแล้วก็ภายนอกอาคารนะคะ ตัวภายนอกอาคารนะคะ ก็จะมีปลอกหุ้มที่แข็งแรงทนทานมากกว่านะคะ แล้วก็ยังมีการทนต่อสภาพอากาศ แล้วก็สภาพแวดล้อมได้อีกด้วยค่ะ ประเภทที่2นะคะ พูดถึงโครงสร้างและส่วนประกอบของแต่ละสายค่ะ มีตั้งแต่สายฉนวนเดียวนะคะ สายฟอยล์หุ้มคู่ทั้งหมด หรือว่าสาย shell braid นะคะ เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนค่ะ ประเภทที่ 3 นะคะจำแนกตามประสิทธิภาพการส่งข้อมูลค่ะ อย่าง UTP Cat 5 นะคะ ก็จะเป็นสายแลนที่ส่งข้อมูลด้วยความเร็ว 100 เมกะบิต per sec ค่ะ UTP Cat 5e นะคะ ก็จะเป็นสายแลนที่ได้รับการปรับปรุงนะคะทำให้การส่งข้อมูลด้วยความเร็ว 1 กิกะบิต per sec ค่ะ แล้วก็มี bandwidth แบบมาตรฐานนะคะ อยู่ที่ 150 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ UTP Cat 6 นะคะ ก็จะเป็นสายแลนที่ส่งข้อมูลด้วยความเร็วถึง 10 กิกะบิต per sec เลยค่ะ แล้วก็มี bandwidth แบบมาตรฐานอยู่ที่ 250 เมกะเฮิรตซ์นะคะ UTP Cat 7 นะคะ ส่งความถี่สูงสุด 600 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ระยะในการส่งจะอยู่ที่ 100 เมตรนะคะ ด้วยความเร็ว 10 กิกะบิต per sec เลยค่ะ UTP Cat 8 นะคะ จะเป็นการส่งข้อมูลด้วยความถี่สูงสุดถึง 200 เมกะเฮิรตซ์เลยค่ะ โดยจำกัดช่วงต่อระยะที่ 30 เมตรนะคะ ทำให้มีความเร็วในการส่งข้อมูลอยู่ที่ 25 กิกะบิต per sec แล้วก็ 40 กิกะบิต per sec นะคะ นอกจากนี้นะคะ มีการพัฒนาเพื่อรองรับการเติบโตของระบบอุตสาหกรรมด้านการสื่อสารข้อมูลแล้วก็ IT นะคะ อย่างระบบ IoT นะคะ ระบบ Cloud System แล้วก็ Data Center ค่ะ สายแลนนะคะ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้สายแลนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างสายแลน Cat 6A Cat 7 แล้วก็ Cat 8 นะคะ และยังมีการใช้สายแลนนะคะนำมาใช้ภายในอาคารแล้วก็นอกอาคารด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ หรือใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ จิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ